พร้อม
สวัสดีคุณประมวลนะคะ
จับลูกครับ ทละสามครั้งนะวันนี้กติกาบอกเลยนะครับ
แอดมินทราบรายการมาแล้วนะคะตามที่ลงนะคะพรุ่งนี้นะคะประเภทกนะคะราชนาวี
ไม่ห้ามอะไรเลย อ่าดูกันพร้อม ปรบมือสักครั้งครับเริ่ม
แล้วก็สิทธิวราพรแล้วก็สุวัสดิ์ก่อสร้างนะคะ
ทำการแข่งขัน กดเวลาผู้ชม
สวัสดีคุณบุญชัยนะคะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะคะตอนนี้
ทละสามครั้งพับมาท่าเดียว ไฟบวงมีเต็มที่เลยมาช่วงชมวันนี้
สวัสดีคุณพิสิทธิ์นะคะ
อ่า มาดูมาชมครับ
วันนี้สำหรับ
หลักพันสถานเดียวครับเวทนี้
คณะแรกนะคะ น็อกเลยนะคะตะกร้อน็อกเลยนะคะ
ไต่กันไปสิบห้า มาดูมาชมสิบคะแนนครับผู้เล่นหมายเลขหกเปิด
คณะแรกศิษย์ศิษย์ปู่แพนะคะจากวัดวังน้ำขาว
หัวผู้ชมไต่แต้ม
แล้วก็ต่อด้วยหน่องอะไรยนต์นะคะ
เอาละตั้ง
แล้วก็ปิดท้ายด้วยศิษย์ประภากะโลนะคะ
คณะแรกแบบนี้ผู้ชม ลมมาจะแรงเล็กน้อยแต่ยิ่งดึกยิ่งนิ่งผู้ชม
พรุ่งนี้เจอกันครับ
วันนี้อากาศ
โอเคค่ะพี่สุวัสด์
ค่อนข้างจะกระมุกกระมัวไปนิดหนึ่งนะ เอาละสิจ๊ะ
เมื่อวานแอดมิน
มีโอกาสเริ่มได้เลยตอนนี้เข้าด้านในเลยครับปอเข้ามาทานข้าวแบบนี้กัน
ผิดพลาดนิดหนึ่งนะคะพอดียังไม่รู้โปรแกรมนะคะ มีประเภทกอนะคะเมื่อวานหลายท่าน
อ่ามาไว้บิ๊กไว้มาร์กไว้
เมื่อวานหลายท่านถามโปรแกรมนะคะมีประเภทกอนะคะแต่ตะกร้อผู้หญิงไม่มีนะคะ
สิบห้า พอยี่สิบคะแนนครับหัวลูกนี้อีกสิบเป็นยี่สิบ
สวัสดีคุณวสันต์นะคะ
อ่าเบิ้ลได้เบิ้ลเอาละตั้ง ข้ามกลับไป ใครยังไม่ได้ทานข้าวเชิญนะปากกลกินข้าวยังครับอ่าโอเคนะ งานวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาไม่มีนะยกเลิกของท่านกำนันบาส น้ำท่วมสนาม อ่ายังไงก็ไปเที่ยว คาเฟ่ของท่านกำนันได้กำนันอภินันท์เดี่ยวตระกูลหรือว่ากำนันบาสอยู่บ่อตะกัวข้างๆสถานีอนามัยนะยังไงก็ไปเที่ยวกันคาเฟ่เปิดบ่อตกปลามีก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะผู้ชมที่กำนันบาส ยังไงถ้าเข้ามาชมไลฟ์สดจะอัดฉีดก็บอกนะกำนันบาสนะอ่าปูแพ้เขาถูกกะโหลกใช่ไหมแต่ก็เอาละ
สวัสดีค่ะพี่ชูเชอร์สีจงใจนะคะ
เดี๋ยวค่ำคืนนี้สิบคะแนนนี่นี่เป็นไงพอพูดถึงลูกยอดเป็นไงกำนันบาสกลัวไปแล้ว เอาละตั้งเดี๋ยวรอบดึกๆเดี๋ยวไม่แน่ถ้าได้ยินเสียงนี้นะท่านกำท่านอะไรนะ
ใหญ่
ผู้ใหญ่หอมหวนชื่นชมบุญอ่า
สวัสดีค่ะหมอลี่คุณศิริศักดิ์เจริญสุขนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าจะมานะผู้ชมนะชื่นชมน้อยหรือไงนี่แหละเอาละตั้ง ข้ามกันไปสิบโอ้โหวันนี้เปิดฉากสักราชรัวอย่างเดียว
สวัสดีค่ะผู้ช่วยสงกรานต์อุบลนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าให้หยุดครับอย่าให้หยุด ว่าไงครับคุณแม่พร้อมหรือยังครับบัตรการกุศลวันนี้คุณแม่เตรียมสตังค์มาเยอะเปล่าครับคุณแม่อ่า
ตอนนี้เจ็ดสิบคะแนนแล้วนะคะ กติกามีไฟบ่วงนะคะ
เต็มที่เลยแม่ดูสบายในวันนี้ใส่แว่นขยายมาเลยบ่วงใบเท่าโบสถ์ละ
ปะ มีไฟบ่วง
อ่า
มีไฟบ่วง
เอาละไฟบ่วงมีวันนี้เต็มที่ เอาละตั้งกันไป สิบสามสิบสี่สิบห้าวัดใหม่สุคนธาราม สิบสี่สิบห้าเสวีเขา
สวัสดีผู้ชมทั้งแปดสิบท่านด้วยนะคะ
จองตัวแล้วนะ ที่วัดใหม่สุคนธาราม
ถ้ายังไงใครเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นิดหนึ่งนะคะ
ผมไปสิบสามเสวีไปสิบสี่สิบห้า สิบห้าคะแนนครับได้แต้ม ห้าถึงเก้าวัดละมุดหกเจ็ดแปด
ผู้ชมท่านใดยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เพจ
วัดสำโรงไปดูไปชมกัน อ้า
นะคะ
วันนี้สนุก
เป็นกำลังใจให้ทีมงานโฆษกบ้านไร่นะคะ
ทำไม่เยอะทำไม่เยอะ ตัวเสียบไม่มีแต่ว่า perfect
สวัสดีนะคะเฮียชัย
ฮึ
คุณสุรินทร์ชวลิตพรนะคะ
บ ลุย ไล่กันไปสิบห้า รัวได้รัวเบิ้ลได้เบิ้ลเนี่ยคนละสามลูกสามใบ
สวัสดีคุณปาโมดนะคะคุณสิริพัฒน์
เสิร์ฟอย่างเดียวชัดเชื่อผมเสิร์ฟอย่างเดียวไม่อากาศวันนี้แดดลมลมตกมันน่าจะได้แชมป์ผมบอกให้
โห วันนี้มีลมนะคะเมื่อคืนไม่มีลมเลย
เออนะครับ เอาละสวย
เมื่อคืนอากาศค่อนข้างที่จะร้อนมาก
แม่โชคดีผู้ชม
วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ
อ่าสิบห้าเข้ามาแบบลมๆนี่ละได้แต้ม ยาวไปยาวไปเข้าดีผู้ชม
ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบคะแนนแล้วนะคะ
วันนี้ประเภทขอไข่แม่กระดูกกระเดี่ยวไม่ต้องพูดสิบคะแนนครับเบิ้ลได้เบิ้ลอ่าเชิญครับเชิญครับกุฏิหลวงพ่อเลี้ยวฝาห้องน้ำเลี้ยวซ้ายเชิญจ้า ลุยลุยอื้อปากเอาให้ ไปแล้วครับไปแล้วครับอ่าเชิญครับเชิญครับพุทธศาสนิกชนคนใจบุญที่มานมัสการหลวงพ่อกำไรเชิญด้านในบนกุฏินะครับโอ้โหวันนี้เชิญนะหน้าทองกันมามีตอนหล่อๆสวยๆทั้งนั้นโอ้โหดูครับผู้ชมเออนี่ก็เข้าไอ้นั่นก็ดี ร้อยเจ็ดสิบห้าเบิ้ลไปเบิ้ลไป สี่นาทีผ่านเจ็ดขึ้นมา จับได้จับได้ผู้ช่วยอย่าตกใจครับข้ามกลับไปใครจะบอกผู้ช่วยหน่อยให้โยนต่ำๆได้ไหมโอ้ให้โยนเตี้ยๆหน่อยได้ไหมเสียเวลาที่ผายตอนโยนเนี่ย
โกไปเปล่าครับ
เออเดี๋ยวไปดูนะเออแค่นิดเดียวครับผู้ช่วย
วันไหนครับพี่สุวัฒน์วันไหนครับพี่สุวัฒน์
โยนให้มันเตี้ยลงมาหน่อยไอ้โยนไปทำเพื่อทำไมไม่โยนให้มันเข้าไปเลยนะเออ
คืนไม่มีลมเลย
เอาเลยสิจ๊ะโอ้โห
คืนไม่มีเลย
วันนี้เสวีมาไงลมถึงมีจ้าวะดักเข้าไปอีก
สวัสดีค่ะคุณยันยงนะคะ
เอวร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้โหสี่นาทีเศษแต้มดีไว้โอ้ไว้ไม่ต้องกลัวเตะไงก็ได้โอ้ให้โดนบ่วงอย่างเดียวเข้าหมดให้โดนบ่วง
พี่สุวัฒน์หมายถึงวันไหนคะวันนี้หรือพรุ่งนี้ สวัสดีคุณโสพลจ้อยพึ่งพรนะคะ
เออสิบห้า คะแนนครับได้แต้ม บ่วงใหม่เอี่ยมเลยวันนี้
คุณยงยุทธสวัสดีค่ะ
อ่า ใหม่ใหม่เลยวันนี้
สวัสดีนะคะพี่แฉะพระเครื่องนะคะ
เอาละ คืนที่สองอึ๊บได้แต้มไปไปห้านาทีผ่าน
สวัสดีครับ อดิศักดิ์เพิ่มสินใช่วันนี้ลมแรงมาก
ร้อยเก้าสิบโอ้หลักพันมาไว้เอไว้
เมื่อคืนไม่มีลมเลยค่ะ
สิบคะแนนรุดหัว
เมื่อคืนลมไม่มีเลยอากาศอบอ้าวมากร้อนมาก
เสิร์ฟอย่างเดียวเอ ไม่ต้องโต้นะน้องรัก
แต่วันนี้ลมแรงมาก
เอ อเบิ้ลเบิ้ล ยาวไปยาวไป เริ่มได้เริ่มรัวได้รัวไว้ก๊อตไว้
อ๋อไม่ได้มาค่ะ
เออลมนิ่งลมนิ่งมันมีแค่นี้แหละชัดเชื่อผมลมไม่มีแล้วครับ
พี่โกไม่ได้มานะคะ
เตะให้เข้าเยอะๆเจาะ เอาละวันหน้าลุย
ตอนนี้สิทธิ์ปู่แพรทำคะแนนอยู่ที่
นั่งเลยนะครับผู้ชมนั่งได้เลย
สองร้อยคะแนนค่ะ
อ่าพ่อแม่พุทธศาสนิกชนคนใจบุญผู้ชมที่หลั่งไหลเข้ามาสู่เนื้อนาบุญวัดโคกเขมา
สวัสดีพี่ศักดิ์สิงห์ทองนะคะ
ปิดทองติดผ้าป่าลอยฟ้าไทยชีวิตโคกระบือครับของทางคณะกรรมการได้เตรียมไว้รองรับแรงใจแรงศรัทธา
นมั นมัสการหลวงพี่เฉลิมชัยม่วงรอดด้วยนะคะ
จากทุกๆท่าน มาในวันนี้
ขอบพระคุณมากเลยค่ะหลวงพี่
มีโอกาสที่เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญต่อยอดต่อบุญวาสนาลุยเลยครับไม่มีที่ไหนแล้วชั่วโมงนี้
สวัสดีนะคะอยู่ให้เป็นเย็นให้พอนะคะ อันนี้คณะแรกนะคะศิษย์ปู่แพรจากวัดวังน้ำขาวนะคะ
เออสิบคะแนน ได้แต้ม หกนาทีผ่าน สองร้อยสิบหกนาทีเบิ้ลไปเลยใครจะแชมป์ดูกันเอา ข้ามกลับมาถ้วยใบเดียวนะครับบอกไว้ก่อนเอ้าอึ๊บ
ตะกร้อน็อกเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่วีระสว่างอารมณ์
สิบห้า มันจะไปไหนโอนะระยะทำการเมื่อวานอบตมาดูสถานที่นะเสรีเมื่อวานมาดูโอ้โห survey
วันนี้ไม่
นี่เป็นไงเป็นไง
วันนี้วันนี้ไม่มา
วันนี้ไม่มาครับเพราะว่าพวกนี้มาเตะเมื่อวานมาพวกพวกนี้ไม่มานั่งเลยครับคุณแม่นั่งเลยเลยครับเชิญเลยเชิญเลยอ่าวันนี้ตามอัธยาศัยผัวเตะตรงไหนเมียต้องนั่งใกล้ๆผัวไม่งั้นผัวเตะไม่เข้าอ่าผัวเดี๋ยวผัวเตะไม่เข้า เออช้าไปโอ้ดีนะเมียมาดูใจทันนี่ผู้ช่วยดีเมียมาแล้ว เออโอ้ทีนี้ก็เป็นครอบครัวดีไว้โอ้ไว้ผิดกับเรานะไอ้นี่อยากให้เมียตายไม่อยากให้เมียตามมาเฮ้ยลุยลุย
แชร์ให้แล้วครับขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ไล่กันไปสิบห้าเออเรามันไม่มีเมียไว้โอ้ไว้
สวัสดีนะคะคุณชัยแดง
จัดไปเออแต่กบก็อยากให้ตายคนด้วยกันชอบเออเช้าไว้
สวัสดีคุณสมศักดิ์นะคะ
พอกันเลยไว้ออฟไว้ประกบผมบอกให้เมียตายเมียนั่งไม่หน้าหงิกเลยดูดูดูเอาละเช้าไว้ เออขยับได้แต้มมันไม่เหมือนที่เราคุยกันไว้กบเออคุยโอ้โหตั้งแต่เช้าแล้วไม่คุยเรื่องอะไรเรื่องเมียอย่างเดียวแก่ก็ง่ายตายก็ยากเออดูเอา ข้ามต่อไปอีกเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลยาวเฮ้ยโด่งไว้ เอาละเอมาเอลงนิ่งแล้วเอมึงจัดแล้ว สามทีมหนีบวยไปก่อนชัด
สวัสดีค่ะคุณลุงศักดิ์
โอ้วันนี้ถ้าไม่บวยพี่กบถือว่าประสบความสำเร็จ
ตอนนี้ตอนนี้คะแนนอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน
พอดูเนื้อดูตัวเรามัน มันจะ อ่อนๆนิดๆนะแต่ผมก็บอกเลยว่ามันอ่อนนอกพี่กบแต่มันแข็งในนี่นะเออเป็นไงจัดไป
สวัสดีค่ะพี่ยาว
สองร้อยเจ็ดสิบห้า แปดนาทีพันโอ้โหแต้มเฉียบเลยตอนนี้ แปดนาทีแปดสี่สามสองเกือบเกือบนาทีละสี่ใบแล้วอ่า
ตีสามคืนนี้เอาใจช่วย
สิบ โอ้ชัดตะข่ายนิดเดียวไว้ชัดเลย
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ลุยเลยครับสิบคะแนนชินวัตร
แอด แอดมินละกลัวค่ะพอเจอทีมแบบนี้ทีไรอ่ะ
รุ่งเรือง เบิ้ลได้เบิ้ล หนีไปก่อนหนีไปก่อนไม่ทอดไม่หยุดอย่างเดียวไหล กดเสิร์ฟเยอะๆไว้กดไว้อย่าไปโต้นาน
แต่ก็จะเก็บสามแต้มค่ะคืนนี้
โอ้อย่าไปโต้นาน
สวัสดีค่ะพี่เตา
เอ้ย เอา เอาละช้าไว้ช้าไว้ใจเย็นนะก๊อฟ
สวัสดี
แต่กลับไปในโอ้
ทอง กาบกาบทองนะคะ
ไหล ไก่ไก่นะไก่นะอึ๊บ เอาละตั้งกลับมา ศอกยี่สิบ
คืนคืนนี้แอดมินไม่ขออะไรนะคะขอสามแต้มพอตีสาม
ตั้งแต่กลับไป เอาละช้าไว้ ไหลค่อยๆค่อยๆดูสิครับยังไงผู้ช่วยผมเมียดูไม่เข้าเลยทีนี้เกรงใจอะไรหรือเปล่าเออดูดิเออ
ถูกต้อง
ดีตั้งแต่กลับมา หมาบ่วงมือสิบห้า
วันนี้ขอให้
ไหลผู้ช่วย
ผีเข้าโอนาน่าเหมือนเดิมเหมือนวันนั้นก็พอ
ดูลงหน่อยลงหน่อย เออไก่แล้วเอาไว้กอดไว้
สวัสดีมือขวาดาวเท้าติดดินนะคะ
ไหลก็ไปสิบห้ามันต้องเบอร์แปดนี่อีกสิบห้าแต้ม ชัชวันรัตนสิทธิ์เบิ้ลได้เบิ้ลไหล
ตอนนี้สามสามร้อยคะแนนแล้วนะคะ
โจ๊ะ ได้นะได้นะสามร้อยแต้มเก้านาทีเสร็จเสร็จเก้านาทีไปแล้วครับอีกสิบ เจ็ดคนนี่คนละสองร้อยมันจะเกิดอะไรขึ้นแม่ลมมันจะมาทำไมไม่รู้บัตรการกุศลครับ รอบแรกสีเขียวใช่ไหมนะเปียกเขียวเหลืองนะเหลืองรองวันนี้เอาเขียวไปก่อนเขียวเหนียวซับอ่า เขียวเหนียวซับผู้ชมน้ำมันพืชสามขวดสิบบาท อ่ากราบเรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่หอมหวนเชิญทางนี้เลยครับ ตะเปียกให้มานั่งตักผมได้เลยผู้ใหญ่มาแล้ว อ่าเจ้าของฟาร์มไก่ชนเจ้าของสวนกระท่อมเจ้าของบ่อเลี้ยงปลามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ดู
อ่าขยับ
พรุ่งนี้เอ็มมาความ
เอาละว่า
ความไก่ชนน่ะ
เอาละเว้ยฟาร์มไก่ชนมีเป็นพันๆตัวนะ
พรุ่งนี้เอ็มมา
ขยับ วันนี้ผู้ใหญ่หอมหวนมาแล้วจ้า น้องๆมาแล้วครับผู้ที่จะสร้าง
สวัสดีคุณไกรสันนะคะ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่สามร้อย
สีสันให้กับวงการตะกร้อ
สามร้อยยี่สิบคะแนนค่ะ
ลูกยอด ลูกละหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวให้ให้ออกคำสั่งก่อนให้นั่งพักให้เรียบร้อย ลูกศอกให้ลูกละหนึ่งร้อยบาทชุดนี้ใช่ไหมปรบมือหน่อย ศอกลูกละร้อยเออบอกลูกยอดมันง่าย ขอลูกศอกแล้วกันลูกศอกรูยอดหรือรูใหญ่ท่านผู้ใหญ่ ให้ตลอดรูใหญ่นะ รูยอดอ๋อลูกยอดต้องเข้าลูกศอกนะให้ตลอดนะครับมึงเตะไปเลย มึงเตะยันปีหน้าก็ว่ากันไป ลูกยอดนะ ลูกยอดลูกศอกลูกละร้อยโอ้โห เยี่ยมมากเลยครับท่านผู้ใหญ่มาถึงให้ลูกง่ายเลย
อยากชิมรีเจนซี่คุณเปียกวัดละมุด
เยี่ยมอ่า เอาละเอ๊ะมัวมัวไปเถอะเดี๋ยวก็เข้า อย่าไปตั้งใจ อย่าไปตั้งใจ
ป้า
เอาละช้าไหม
พี่สุวัสดิ์เขาบอกว่า
อ่า
อยากชิมรีเจนซี่ของเปียกวัดละมุด
เอาละว้อยค่อยๆดัดหน้าเท้า
พี่สุวัสดิ์
เออขยับใบละสิบบาทใบละสิบบาทหัวหน้านงรวมด้วยช่วยกันทำบุญกับหลวงพ่อกำไรวัดโคกกระเหมาอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับผู้ชมที่แห่ห้อมล้อมสนามอยู่ณสถานลานบุญหน้ากุฏิพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับวันนี้อีกหนึ่งช่องทางไม่ต้องลุกไปกองมวยการครับอยู่ทางนี้ก็ทำบุญกันได้ แถมมีของแถมด้วยอ่าผิดก็ถือว่าทำบุญให้วัดถูกก็ได้น้ำมันแหม ผู้ช่วยนี่ร้ายนะตะกบพอเมียลุกปั๊บเข้าปุ๊บเลยเป็นไงเป็นไงเออเอาละผู้ช่วย เออโอ้โหเข้าดีเว้ย ได้แต้มได้แต้มเบิ้ลได้เบิ้ลใบละสิบบาทผู้ชมนั่งตามอัธยาศัยเลยครับเก้าอี้
ป้า
อ่า ทางถนนหนทางบอกเลยครับรถไม่มีวันนี้จะมากันที่นี่แหละชมตะกร้อกัน
พี่เต่าบอกว่า
อ่า
พี่เต่าบอกว่า
เอาละ
พี่กบ
กลับขึ้นไปอีก
ลูกยอดปุ๋ยหนึ่งลูก
ลูกยอด
ปุ๋ยหนึ่งลูก
โอ้โหได้แต้ม ลูกยอดตะกบใช่ไหมให้ปุ๋ยใช่ไหม
ปุ๋ย
เออขยับมาจัดเต่าก็อัดฉีดลูกยอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเฮียโป้ง
อ่าตะกบนะให้ลูกละละถุงละกันปุ๋ย
สวัสดีคุณเสือน้อยนะคะ
แต่ท่านผู้ใหญ่ให้ลูกศอกลูกยอดลูกละร้อย
คะแนนตอนนี้อยู่ที่สี่ร้อยคะแนน
อ่า ไหวไหมไหวไหม ไหลกันไปสิบห้า ลมนิ่งแล้วลมนิ่งนะ เออโอ้โห ฉาไว้ ตั้งไปกันไป ลูกละร้อยผู้ชมลูกศอกได้ไหมครับ ไปกันไปเอ้า สี่ร้อยคะแนนเบิ้ลได้เบิ้ลสิบสามนาทีแหมวันนี้ผู้ใหญ่มาแต่ว่าค่ำแล้วครับใบละสิบบาทใบละสิบบาท
สวัสดีพี่พินโยนะคะ
อ่าทำบุญให้กับทางวัด
เดี๋ยวสงกรานต์เจอกันที่วัดนะคะ
น้ำมันพืชสามขวด สิบบาท
สวัสดีคุณวิทยานะคะ
อ่า เอาไว้ผัวเตะตะกร้อเมียทำบุญไว้เองเว้ย
สวัสดีค่ะ
เออว่ากันไปครอบครัวเราจะเจริญรุ่งเรืองวันนี้
สวัสดีนะคะพี่พร สวัสดีคุณอุดมนะคะคุณอุดมวงมานะคะ
อ่าคนคนละใบสองใบสุดแท้ตามอัธยาศัยอ่า พ่อนั้นเปิดท้ายนั่งได้เลยนะพ่อนะตรงข้างหลังนั้นเปิดท้ายเลย รถแม่ค้าเปิดแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นได้เลย แต่กลับไปเบอร์เจ็ดประมาณสิบสี่นาทีผ่านสี่ร้อยสิบห้า สิบสี่รอบสิบสี่นาทีเอาใครต้องการบัตรครับอ่าเร็วเร็วเอาละเร็วเร็ว เยอะๆหน่อยนะเปียกเจ้าสาวป้ายแดงสองยังไม่แกะเลยครับสองยังไม่แกะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นประเด็นอ่า
สวัสดีนะคะพี่นัน
โอ้โห
คุณพรพันธ์มาสุขนะคะ
ฟักตั้งนานในก๊อตเมียมึง หาเหรียญสิบเหรียญเดียวซื้อใบเดียวพอเขาบอกทำบุญน้อยเผื่องานหน้าเผื่อผัวมันเลิกเอาละสองใบสองใบก็ยังดีโอ้โหผัวรีบเตะเข้าใหญ่เลยเว้ย เอา เอาละเอา ฮึ กดลุย ข้ามกันไป เอาละช้าไว้ก็ต้องสัญญานะก็นะอ่าว่าจะไม่ทิ้งกันข้ามกลับไปอีก เออได้แต้มได้แต้มไหนๆแล้วก็ปักหมุดอ่าตรงนี้นะก๊อตนะข้ามกลับไปสองค่อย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 ๆกดเอ้าอือลอยไว้ ข้ามกลับมา แล้วลูกศอกผู้ใหญ่กูจะเข้าตอนไหนวะเนี่ยลูกศอกเฮ้ย ขาไว้ ใช่ใช่เดี๋ยวว่าจะเคี่ยวไป ให้ทุกลูก เอาละครับถ้าลูกศอกให้ร้อยหนึ่งแต่ถ้าลูกอื่นให้ห้าสิบอ่ะโอเค ลูกอะไรก็ได้เข้าลูกยอดถ้าศอกหนึ่งร้อยลูกอื่นแปรหัวไหลโค้งไม่รู้นะลูกละห้าสิบบาทบอกมือหน่อยอ่าลูกห้าสิบ
สวัสดีค่ะพี่เล็ก สวัสดีพี่เล็กละอองดาวนะคะสี่
ได้นะพี่กบนะ ถือว่าผู้ใหญ่วันนี้ตั้งใจ
สิทธิประภากโลนะคะ
จะมาทำบุญกับทางวัดสร้างสีสันให้กับหลวงพ่อ อนุโมทนาสาธุครับเออตั้งใจมาจากบ้านเลยวันนี้โอ้โหดูครับ
ป้าย scoreboard เราจะอยู่ตรงไฟที่เป็นรูปดาวนะคะ
วันนี้ พ่อพระมาถึงวัดเลยครับ ลุย
เห็นชัดกันไหมคะ
กบลูกยอดลูกห้าสิบ อย่างดีอย่างดีแต่ถ้าสอกเข้าร้อยหนึ่งผมบอกเลยนะ ได้นะไว้ได้ไว้ เออสองลูกร้อยสี่ลูกก็สองร้อยนะคิดง่ายๆโอ้โหวันนี้บัตรการกุศลหมดยังครับน้ำเปียกหมดยัง เอาละทีมงานของศิษย์วราพรหรือว่าน้ำเปียกวันละมุดจัดกันสามงานติด
สวัสดีนะคะคุณพี่ไพฑูรย์ธรรม
อ่า ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดวัดโคกเขมาห้าหกเจ็ดแปดเก้าเมษา
วงศ์นะคะ คะแนนตอนนี้อยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบห้าคะแนน
วัดละมุด หกเจ็ดแปด วัดสำโรงไปชมตะกร้อกันบัตรการกุศลสีเขียวหมายเลขที่ออก
กล้วยสวยด้วยนะ
หมายเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้า
กล้วยสวยด้วยนะ
เบอร์หนึ่งอยู่ข้างหน้าว่าไงครับคุณนายกบรีบทิ้งเลยมีป่ะมีไหมหนึ่งอยู่ข้างหน้าหมายเลข
สอง
แปดอยู่ข้างหลังครับ
บอกให้บอกว่าสอง
หนึ่งแปดยกมือไอเอเมียมึงโชคดีไว้ เอไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกนั่งอยู่ตรงนั้นเลยนั่งอยู่ตรงนั้นอ่าหนูนั่งอยู่ตรงนั้นเลยแต่เปียกเอาไปให้เอถือไว้
สวัสดีค่ะ
ให้เอถือไว้
น้องเฟื่องฟ้า
เออ
สวัสดีคุณนเรศนะคะ
เอาละผัวเตะเมียทำบุญโอ้
ตอนนี้ห้าร้อยสิบคะแนนห้าหนึ่งศูนย์
ใกล้แล้วคุณนายก๊อตใกล้แล้วคุณนายก๊อตเดี๋ยวถึงคิวเราแล้วอ่าเดี๋ยวถึงคิวเราพอทำท่าถึงคิวเราย้อนกลับไปทางคุณนายของผู้ช่วยนู้นอีกเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ เอาละตั้ง โอ้ ดียังไงวันนี้จะเข้าไหมครับสิบเจ็ดนาทีเศษลูกยอดจากท่านผู้ใหญ่หอมหวนครับลูกละห้าสิบบาทโอ้โหก็ถือว่ายังดีกว่าไม่มีนะลูกละห้าสิบ ว่าไม่ดีครับตกประตูหรือหน่องอะไรยนต่อช่วงนี้ เอาละโดงไว้ สอกกลับมาเก้าอี้นั่งได้เลยครับหรือว่าท่านจะนั่งกับเราบันดงบันไดได้หมด ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้สอง ยี่สิบแหม่ไว้ชันไต่ก็ไปยอดก็ได้ตังค์นะ ห้าร้อยสิบแต้มสิบเจ็ดนาทีห้าสิบวิยอดลูกยอดสิกบยังไง เออแพ้ช่างมันยอดเขาไปก่อนสิบคะแนนครับ หัวหมายเลขสาม ได้มาได้ วัชระน้อยพิทักษ์ลุย ยอด หยอดลูกกันห้าสิบเอาสิบคะแนนลูกแปรใหม่เลขสองได้แค่เอนะพอหกร้อยกับพี่กบหลักพันไม่น่าเกลียดเชื่อผมเอมือไฟด้วยเองอย่าลืมดิเออไฟบวง แปรกับไปหมายเลขหกสิบคะแนนในก๊อตธีรวัฒน์รุ่งเรื่อง บัตรการกุศลครับขอสีเขียวคืนครับสีเหลืองจำแนกแจกจ่ายต่ออ่าจำแนกแจกจ่ายพ่อเดินฝาลูกเดินซ้ายอ่าไปไอ้ชิดไป อ่าช่วยกันช่วยกัน
เอาไว้ไหนอะ
ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาของตัวเองก่อน
เอาละว่า สิบห้าคะแนนหมายเลขเจ็ดอ่า เต็มที่เต็มที่มีโอกาสมีโอกาสทำให้เยอะเข้าไว้ ปู่แพรผู้ชมคณะแรก เอาละตั้ง
สวัสดีนะคะคุณวิรันนะคะจากชลบุรีนะคะ
โอ้ลูกเราลูกละห้าสิบ โอ้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะโดนไหมเนี่ยเออโอ้เอ้าเออเมื่อกี้ตอนผู้ใหญ่ไม่มาเข้าไปแปดลูกเชื่อผมไหมจริงๆโอ้โหกี้ผู้ใหญ่ไม่มาเข้าไปแปดลูกเนี่ยเนี่ยพอผู้ใหญ่มาไม่ไม่เข้าแล้วหมาบวงไปกบสี่ลูกก็สองร้อยแล้วพี่กบ เออธรรมดาเราเจ็ดแปดลูกทุกครั้งไป เอาละตั้ง เออลอยไว้ลอยไว้ เอาละช่วยกันช่วยกัน
สวัสดีค่ะแอดมินคนสวย
วันนี้ผู้ใหญ่เอาตังมาเป็นคันรถสิบล้อเลยครับ
เฟื่องฟ้าเดี๋ยวมาที่บ้านเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าว
มาเฮ้ยโดนน้อย
สวัสดีเสือน้อยผู้น่ารักนะคะ
ตองห้าตองห้าเอาไว้ใจแล้วเว้ยมึงไม่โดนบ่วงอะไรได้สอง
ตอนนี้ห้าร้อยห้า